สื่ออเมริกาชี้ ลิซ่าค่ายใหม่อาจส่งผลกระทบต่อ K-pop บอกแบบนี้ค่ะ เช็คหุ้น YG มีข่าวดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อย ล่าสุด YG นะคะ มีแนวโน้มไปทางที่ดีขึ้นค่ะ จะไม่ดิ่งอีกต่อไป เพราะราคาหุ้นของ YG ได้พุ่งสูงขึ้น ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ หุ้นของ YG ได้เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย โคเรียวอนค่ะ แล้วในวันที่ สามสิบ ตุลาคมค่ะ คือเมื่อวานนี้หุ้นของ YG ได้เพิ่มขึ้น สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย โคเรียวอน ก็น่าจะเพิ่มขึ้นหลายวันติดแล้วนะคะ เราก็มารอดูกันต่อไป แล้วก่อนหน้านี้ก็มีสื่อรายงานกันทั่วหน้าเกี่ยวกับสัญญาระหว่าง BLACKPINK กับ YG คาดว่า YG จะออกมาแถลงในเดือนพฤศจิกายนค่ะ คืออีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็คาดว่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นทว่าแนวโน้มนะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ตามที่สื่อได้มีการรายงานไปนะคะ บอกว่ามีแค่น้องโรเซ่เพียงคนเดียวค่ะ ที่จะอยู่กับ YG นั่นเอง เรียกได้ว่าราคาหุ้นของ YG นี้ได้เพิ่มขึ้น ติดต่อกันหลายวันนะคะ หลังจากลดฮวบกันคือหลายเดือนคือหลายสัปดาห์ได้เลยละค่ะ ในส่วนสัญญาของน้องลิส BLACKPINK ของเรานี้นะคะ แฟนๆและสื่อต่างก็จับตามองไม่ห่างเลยละค่ะ ซึ่งก็มีค่ายหลายค่ายนะคะ มารุมจีบลิซ่ากันเยอะมากๆหนึ่งในนั้นนะคะก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่จากจีนค่ะ ยื่นข้อเสนอค่าตัวลิซ่าสูงถึง สองจุดเจ็ด พันล้านบาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ แถมสื่อดังอเมริกานะคะ ต่างก็บอกว่าค่ายเพลงใหม่ของลิซ่า BLACKPINK อาจจะส่งผลกระทบต่อวงการอุตสาหกรรม K-pop น่าสนใจว่าลิซ่าจะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงหน้าใหม่ค่ายไหน ว่าจะเป็นค่ายเพลงของเธอ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญในอุตสาหกรรม K-pop และอาจจะช่วยกำหนดอนาคตของแนวเพลงได้นั่นเองล่ะค่ะ ตามที่สื่ออเมริกาได้ลงข่าวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก่อนหน้านี้ค่ะก็มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูนะคะ ว่ามีสื่อหลายๆประเทศนี้ต่างก็ลงข่าวในเรื่องสัญญาลิซ่ากับ YG ว่าลิซ่า BLACKPINK นี้ได้มีการปฏิเสธสัญญาของ YG มูลค่าประมาณ สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งสื่ออเมริกาต่างก็ลงข่าวบอกว่าลิซ่ามโนบาลนะคะ อาจจะทำข้อตกลงสัญญากับค่ายใหม่ค่ายเพลงสหรัฐ แล้วก็มีข่าวลือว่ายักษ์ใหญ่ของสหรัฐนี้ พร้อมที่จะยินดีจ่ายเงินหลายล้านดอลลาร์ให้กับลิซ่าเพื่อเซ็นสัญญากับตนเอง พร้อมกับบอกอีกด้วยว่ามันมากกว่า YG ที่เสนอให้ลิซ่ากว่า สามสิบแปด ล้านดอลลาร์นะคะ ก็มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนบอกนะคะว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ YG เจรจาสัญญากับลิซ่าครั้งที่สองไม่สำเร็จนั่นเองล่ะค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไปว่าหวยจะไปตกอยู่ที่ค่ายไหนที่ฝั่งไหนนะคะ เดือนหน้าพฤศจิกายนค่ะ ตามที่สื่อได้มีการรายงาน YG จะแถลงไปในทิศทางไหน อีกไม่กี่อึดใจเดียวค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ